รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมเช่นเคยค่ะ หลายท่านยังคงคิดเสมอค่ะว่า ในปีนี้เรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอย่างไรสำหรับชาวพุทธยังคงมุ่งหน้าค่ะ ที่จะร่วมกันทำบุญและก็สืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาตลอดไป ประตูภาคใต้ไหว้เสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดทรายลี ดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อรังนก นี่คือคำขวัญของจังหวัดชุมพร ที่ในวันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวและร่วมทำบุญกับคณะนักธุรกิจจิตกุศล คนต้นแบบ กลุ่มเพื่อนพลังบุญสร้างสรรค์ ในงานพิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ณจุดชมวิวแหลมแท่นแดนสองตะวันอำเภอปะทิวและหาดทรายรีอำเภอเมือง กราบสักการะขอพร พร้อมบริจาคเงินจำนวน 200,000 บาทเพื่อบูรณะซ่อมแซมตำหนักสมุนไพรเสด็จเตี่ยหมอพร ทางรายการขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับ ทางนักธุรกิจจิตกุศลคนต้นแบบกลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์นะครับ วันนี้ได้มาอยู่ที่ แหลมแท่นอนุสาวรีย์พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ บ้านแหลมแท่นตำบลชุมโค อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ ซึ่งในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เป็นวัน คล้ายวันสิ้นพระชนม์ครบรอบ 99 ปี พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในวันนี้ นะครับสำหรับสถานที่อนุสาวรีย์แหลมแท่นแห่งนี้นะครับ ทางกลุ่ม พลังบุญสร้างสรรค์นะครับ ได้มาปรับภูมิทัศน์ที่นี่นะครับ เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ได้ มาปรับพระพักตร์ท่านมาทำ ปรับภูมิทัศน์โดยรวมเพื่อให้เป็น ชุมชนที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งนะครับ ให้กับชาวบ้านแหลมแท่นแห่งนี้ วันนี้เราได้มีโอกาสมาทำพิธีบวงสรวงเนื่องในวันสำคัญดังกล่าวนะครับ พร้อมมอบถวายพวงมาลา เพื่อเทิดพระเกียรติสักการะนะครับ ในที่พระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อเราชนชาวไทยทุกๆคนนะครับ ก็โอกาสนี้นะครับเราก็ถือว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ ก็ขอ ญาณพระบารมีของพระองค์ท่านแผ่ไพศาลไปทั่วอาณาเขตประเทศไทย ให้ทุกๆท่านนะครับ หายจากโรค ระบาดภัยธรรมชาติทั้งหลายแหล่ที่ผ่านเข้ามาในช่วงนี้ ทั้งภาวะเศรษฐกิจก็ดีการเมืองชีวิตก็ดีขอให้มีความสำเร็จทุกเรื่องทุกประการนะครับ ต่อไปก็อยากจะให้คุณอุดมศักดิ์ในฐานะประธานกลุ่มนะครับ ที่ได้มาพัฒนาที่นี่มาปรับภูมิทัศน์ที่แหลมแท่นแห่งนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณอุดมศักดิ์ครับ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่มา นมัสการณที่แหลมแท่นนี้นะครับ ก็ทางกลุ่มพลังบุญ เมื่อ2 ปีที่แล้วเราได้ รวบรวมกันสร้าง เพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็หันพระพักตร์ท่านให้ออกนอกทะเล แล้วก็ปรับปรุง ที่แหลมแท่นนี้ให้เป็นที่ ถ่ายรูปหรือว่าที่นมัสการอีกที่หนึ่งของจังหวัดชุมพรครับและในวันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของท่าน ครบ 99 ปีนะทางพวกเราทางกลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์ได้มา ถวาย อาหารกับ ได้มาบวงสรวงท่านนะครับ ก็ ทุกอย่างก็ขอให้ทุกคน มา เที่ยวแล้วก็มานมัสการสักการะท่านในที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับไปก็คุณนภัสสรนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนภัสสรโชธนาจิราวัฒน์ วันนี้วันที่ 19 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันสำคัญของประชาชนชาวไทยที่พวกเราชาวไทยสูญเสียพระองค์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งท่านมีคุณประโยชน์คุณธรรมกระทำความดีไว้ให้ประเทศไทยมากมายมหาศาล จึงเป็นที่เคารพและสักการะของปวงชนชาวไทยอย่างมากมาย ในประเทศไทยมี พระบรมท่านอยู่ทั้งหมด 217 แห่ง รวมถึงแหลมแท่นตรงนี้ด้วย ดิฉันเองมีความปลื้มแล้วก็มีความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก จึงได้นำ เพื่อนๆกลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์ พวกเราจะมาสักการะปีละ2 ครั้ง เมื่อปลายปี 63 คณะเราได้เดินทางมาที่แหลมแท่น และเห็นว่าแหลมแท่นตรงนี้ยังปรับปรุงได้ไม่สมบูรณ์ คณะพวกเราได้รวบรวมทรัพย์ แล้วก็มาสร้างห้องน้ำมาปรับภูมิทัศน์ให้สวยงาม เพื่อให้สมศักดิ์ศรีแก่พระองค์ท่าน โดยที่พวกเราเพื่อน มีจิตกุศลเป็นอย่างมาก ทุกท่านได้ร่วมบุญกันคนละนิดคนละหน่อยนะคะ จนทำให้ปรับภูมิทัศน์แถวนี้ได้อย่างสวยงาม ดิฉันเองก็ขอเชิญชวน ประชาชนชาวไทยทุกท่านได้มากราบไหว้และสักการะ พระองค์ท่านด้วย แล้วก็ จุดนี้เป็นจุดท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขออวยพรให้ ทุกๆท่านที่นับถือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ขอให้ทุกท่านมีธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ 19 พฤษภาคมนะครับเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะฮะซึ่ง พระองค์เป็น เปรียบเสมือนบิดากองทัพเรือไทย หลายสถานที่นะฮะจัดให้มีพิธีเทิดพระเกียรติ วันนี้คณะของ เรากลุ่มพลังบุญสร้างสรรค์นะครับ นะโดยการนำของคุณอุดมศักดิ์โชติวิจิตรเนี่ยนะฮะ ได้มีโอกาสเดินทางมาประกอบพิธีบวงสรวง นะถวาย สักการะ พระองค์ท่านนะครับณ แหลมแท่นนะครับแห่งนี้นะครับซึ่งพระองค์เองเนี่ยเป็นที่นะฮะเป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นที่เคารพของชาวชุมพรเป็นอย่างยิ่งนะครับนะฮะจึง ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมกันนะครับพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อให้เป็นเกียรติเป็นความสง่านะเพื่อถวายเป็นพระเกียรติของพระองค์นะฮะจึงถือโอกาสนี้ที่จะประชาสัมพันธ์นะฮะเชิญชวนนะครับประชาชนชาวไทยนะที่ มีความเลื่อมใสศรัทธานะครับ ในเกียรติประวัติของพระองค์นะครับได้มีโอกาสนะเดินทางมาสักการะพระองค์นะณ บ้านแหลมแท่นนะครับ ที่จังหวัดชุมพรแห่งนี้นะฮะก็ขอขอบพระคุณและเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมในการ เยี่ยมชม ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิตยั่งยืนนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัดและบริษัท KP Food จำกัดนะคะ ในโอกาสนี้ในวันนี้นะคะเป็นวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 นะคะ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะที่ ปวงชนชาวไทยนะมีความเข้าใจตรงกันว่าเป็นวันสิ้นพระชนม์ของ องค์เสด็จเตี่ย องค์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะการที่เราได้มีโอกาสมาบวงสรวงหรือว่าการที่เราได้มาในวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นหลายครั้งที่เราจะเดินทางลงทางภาคใต้นะคะก็จะแวะกราบสักการะนะคะ ได้รับกล่าวจากทางผู้ใหญ่บ้านหรือว่าประชาชนในที่นี้ว่า หลังจากที่เราได้มีการปรับภูมิทัศน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะมี ประชาชนที่แวะเข้ามากราบสักการะเนี่ยโดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยนะคะไม่ต่ำกว่า 400 รถนะคะไม่ต่ำกว่า 400 คันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเกิดความประทับใจในการที่เราได้มีการมาปรับปรุงภูมิทัศน์แห่งนี้เนี่ยทำให้เป็นอีกจุดหนึ่งคือเรียกว่าจุดเช็คอินนะคะ ของประชาชนที่ได้มีโอกาสเดินทางลงทางภาคใต้ ณสถานที่แห่งนี้เนี่ยคือถือว่าเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะที่อยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านที่ได้มีโอกาสเดินทางลงภาคใต้ได้แวะมากราบสักการะขอพรจากท่านนะคะก็ขอให้ ทุกคนนะคะที่ได้มีโอกาสผ่านมาได้รับพรอันประเสริฐนะคะจากเสด็จเตี่ยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะดำเนินการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายโสพจน์ธรรมรักษาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร บ้านแหลมแท่น ซึ่งที่บ้านแหลมแท่นนี้ได้มี ศาลเสด็จ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เป็นที่สักการะของชาวอำเภอปะทิวครับแล้วก็ได้มีทางคณะ ทีมพลังบุญสร้างสรรค์นำโดยคุณอุดมศักดิ์ คุณณภัสสรโชคประจิตและคุณไพบูลย์ คุณฝันจิต และคณะทีมพลังบุญสร้างสรรค์ ได้เข้ามาร่วมในการพัฒนาสร้างสรรค์ให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ น่าท่องเที่ยวและก็น่ามาสักการะยิ่งขึ้น
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวันนี้หลังจากจบรายการแล้วทุกท่านจะรู้สึกว่าอยากจะเดินทางไปตามที่เรานั้นได้แนะนำค่ะเรื่องราวดีๆและรายการส่องธรรมท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะตามช่องทางที่ขึ้นไว้ค่ะรวมจนถึงการพูดคุยกันด้วยรัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ